มิสึมิสึมอยเจอไรเซอร์ใบบัวบก ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรู้จักกันเลยค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด สอง คน หนึ่ง นางสาวเมวิยาทาเพียเพ็ง สอง นางสาววาสนาดาวเรือง ชั้นปวสสองทับหก มอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมของใบบัวบกสูตรเข้มข้น ฟื้นบำรุงผิวให้กลับมาสดใสดูเปล่งปลั่ง สำหรับผิวมันเป็นสิวง่าย ยังช่วยลดรอยดำรอยแดงอาการช้ำจากการเป็นสิว มีสองขนาดให้เลือก แบบกระปุกใช้ได้นานถึง สอง เดือน ปริมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท และแบบซองปริมาณ หก มิลลิลิตร พกพาสะดวก ราคา สี่สิบเก้า บาท แบบสำรวจข้อมูลลูกค้า หนึ่ง สร้างแบบสอบถามข้อมูลเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลลูกค้า จะสอบถามชื่อ สกุล อายุ รายได้ และอีเมล สอง ส่งแบบสอบถามข้อมูลลูกค้าทางไลน์ สาม ข้อมูลการตอบกลับและภาพรวมของแบบประเมิน จำนวนลูกค้าตอบกลับ สิบ คน การส่งข้อมูลสินค้าให้ลูกค้าผ่านทางอีเมล พนักงานขายส่งข้อมูลสินค้าให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย จะมีทั้งรูปภาพและสรรพคุณของสินค้า ทำการโต้ตอบความต้องการของลูกค้าและอธิบายรายละเอียดการจัดส่งสินค้าต่างๆ ลูกค้าสนใจรับแบบเป็นกระปุกราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ด้านทางพนักงานขายได้แจ้งให้ลูกค้าเตรียมเงินให้พอดีกับสินค้า และสรุปวันจัดส่งให้ลูกค้าแบบชัดเจน ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ